ก็พรุ่งนี้นะครับ มวยคู่ใหญ่ครับ ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะฮะบัวขาวบัญชาเมฆ พบกับโคตะมิอุระ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับกับ อีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างมวยไทยกับนักสู้ MMA นะครับ บัวขาวบัญชาเมฆเนี่ยเรารู้สรรพคุณเขาดีอยู่แล้วนะครับ ทั้งมวยไทยทั้งนักสู้ทั้งเน็ตไอดอลนะสายชกมวยเนี่ย แกดังอยู่แล้วในบ้านเรานะฮะเคยไปต่อยที่ญี่ปุ่นในรายการต่างๆด้วยแม่ยกชาวญี่ปุ่นก็เยอะ ถือเป็นการกลับมาขึ้นเวทีราชดำเนิน ในรอบ 18 ปีของบัวขาวนะเขาเคยขึ้นชกมาแล้วนะส่วนเจ้าโคตะมิอุระเนี่ยถือว่าเป็นมวยหนุ่มดาวรุ่ง หน้าตาดีรูปหล่อนะวัยแค่ 20 ปี เป็นลูกชายของ คิงคาซูครับคาซูโยชิมิอุระอดีตตำนาน ของญี่ปุ่นนะฮะตำนานนักฟุตบอลที่ไปเล่นเกาโช ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับอายุ 50 กว่าเนี่ยยังเล่นอยู่ในลีกล่างๆของญี่ปุ่นน่ะถือว่าเป็นนักกีฬาระดับท็อปของญี่ปุ่นนะครับแมตช์นี้เนี่ย มาต่อยกันที่ประเทศไทยครับเขาเรียกว่าเป็น Legend of ราชดำเนินนะ เป็นการแข่งขัน แมตช์พิเศษนะเขาเรียกว่า Kickboxing Exhibition คือการต่อยโดยไม่มีการตัดสินผลเพราะฉะนั้นเนี่ยแพ้ชนะไม่มีครับเขาบอกว่าจะออกไปในทางของมวยโชว์นะเป็นการสาธิตและอธิบายเกี่ยวกับมวยไทยบัวขาวเนี่ยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งหรือ MMA ของเจ้าโคตะเนี่ยไปดูฝีไม้ลายมือของโคตะมิอุระนะฮะเคยขึ้นชก MMA ไปเพียง1ไฟท์เท่านั้นนะครับแล้วก็คว้าชัยได้เลยเป็นการ เดบิวต์แบบว่าที่ยอดเยี่ยมนะแต่การมาเจอกับบัวขาวเนี่ย แน่นอนนะครับ ฝีมือเนี่ย ชาวไทยเราเชื่ออยู่แล้วครับเพราะว่ามีประสบการณ์มีเนื้อตัวเนี่ยหุ่นก็ดีกว่านะครับดูล่ำกว่าเจ้าโคตะเห็นหน้าอ่อนๆอย่างนี้แต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่ากติกาบนเวทีเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเจ้าโคตะน่าจะเตรียมพร้อมมานะฮะไม่ได้มาชกกันแบบขำๆตลกฮะแต่ว่าก็จะไม่มีการตัดสินผลแพ้ชนะนะฮะพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันศุกร์นะ ชกกันเวลา สามทุ่มสิบห้า นะถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ก็ ระหว่างวันเนี่ยจะมีมวยกว่า 15 คู่เลยนะ ซึ่งเป็นคู่แบบคู่เปิดอะ ส่วนเจ้าโคตะกับบัวขาวเนี่ยจะซัดกันเวลา 3 ทุ่ม 15 ครับพรุ่งนี้ช่อง Workpoint นะฮะ รับชมกันได้นะครับ คิดเห็นยังไงกับ มวยคู่นี้ครับ คิดว่ามันเป็นคู่ที่ดีไหม คิดว่าใครจะชนะ คิดว่ารูปแบบการต่อยเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกด้วยครับ นี่ลากันนะครับ สวัสดีครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง